อุ้ยย้อนว่ะ
พี่สวัสดีค่ะ
ช่วยน้องเอากระเป๋าช่วยกระเป๋า
ปวดฉี่ต้องขอโทษนะคะ ต้องไปแล้วด้วย
ฉี่ใช่ไหมลูก
คือรถติดมาก
ไอ้เนทของกิน
น้องเน็ต
เนทกินอะไรไหมยัง
น้องเน็ตรับของ
ทำไมไม่เซ็นตามบีฟ ได้เหรอ ได้เหรอ
พอกระโปรงตัวเนี้ยจำได้ป่ะกระโปรงที่เราไปซื้อที่นั่นอ่ะ
ได้เหรอ ของบูมอ่ะ
เออ คือนางก็ไปใส่อีกอะ
เฮ้ยต้องไปแล้วนี่ยังไม่แต่งยังไม่ทำอะไรเลยเหลือแต่ปาก
ไปเลยไปเลยไปเลยลูก ไปเลยลูกไปเลย
เอาเหรอ
ของกินเดี๋ยวฝากแม่ไปไหมพี่เราหลบหลบเขาหน่อยไหมพี่พี่เน้นไม่เอาของกินไปก่อนเหรอลูก
อ่าเอาเลยเอาเลย
พี่ปังพี่ปังเอามาดินะ
เนทยิ้มให้หน่อย ได้รับแล้วนะของ
ค่ะ โอ้
น้องเนท
ไม่ไหวมากอ่ะรถแบบลำบาก
น้องเน็ตรถติดเหรอคะ รถติดเหรอคะ
ที่สุดในสามโลกค่ะ
เหรอมารถมาทางด่วน
นั่งเกรงท้อง
พี่ปังเอาให้ไปเลยไป เดี๋ยวน้องจะขึ้นแล้ว พี่ปอเออเปิดหรือยังอ่ะใครเปิดอ่ะ
ไม่เป็นไรน้ำข้างบนน่าจะมี
ไอเนทอันนี้ยังตายตอนนี้ พี่ปังพี่ปังเปิดวะ แล้วฉันก็น้ำข้างบนมีเนาะ เมื่อกี้นี้ให้ไปไปกี่ขวดอ่ะ ให้แล้วไปหมดเลย อ๋อ ไม่มันมีใครเปิดของพี่เมื่อกี้?